โอเคมายินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Shift Happens ใน part ที่สี่ เรามากันที่ด่านป่าสองศูนย์สี่ แต่ว่า เอ่อ จะผ่านยังไงแล้ววะเนี่ย โยน อืม ไม่ได้ แสดงว่าโยนธรรมดาไปฝั่งนู้น อ่ะ จริงด้วย แหมคิดอะไรซับซ้อนจริงเรา กดอันนี้ อ๋อ มีเวลา ปั๊บ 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 โอเค เฮ้ย เห็นของข้างบนแล้วอยากเก็บว่ะ ไป เอ้า กดผิด อ่ะ ไปเลยแล้วกัน ไม่เก็บละ โอ้โห เกือบแตกคู่ โยนไป งี้มางี้ อ้าว แตก ไม่เป็นไร คือชีพได้ โอเค เป็นตัวใหญ่ แล้วก็ลาก อ้าว กดผิด อาจจะต้องแบบนี้ แล้วก็ ตัวเล็ก แล้วก็เป็นตัวแดง ลากปิด เอ่อ กระโดด แล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวใหญ่ ก็ตัวฟ้า กระโดดเปลี่ยนเป็นตัวใหญ่ แล้วก็โยนไป เปลี่ยนเป็นตัวแดง กระโดดขึ้นมาข้างบน ปั๊บ อืม ไม่เก็บ อ้าว กดผิด เอ่อ ต้องเป็นตัวฟ้า เอ้า กระโดดได้ก็ไม่บอก ก็เอาตัวฟ้าขึ้นมาด้วย จับ อืม ต้องยืนตรงนี้ ตรงนี้ พออันนี้มาสุดปั๊บก็โยนตัวฟ้าขึ้นมาครับ เอาใหม่ ไม่ทันวะ งั้นก็จังหวะนี้ โอเค เสร็จแล้วก็เปิดประตู ลงมา เด้งดึง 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 เราต้องเป็นตัวแดงดีวะ เด้งดึง เด้งดึง โอเค ไม่ถึง ต้องเอาตัวแดงมารับ ตัวฟ้า กระโดด ผ่าน อ่ะ ดูมันเต้น อ่ะ ไป ปั๊บ ลงมาตรงนี้ กระโดด หยิบเพื่อนมา เอ่อ เอ่อ โยน กระโดดขึ้นมา ตัวแดง อ่ะ กดไม่ทัน กระโดด จับ โอเค สวย กระโดดขึ้นไป แล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวแดง กดอันนี้ แล้วก็ เอาตัวแดงออก แล้วตัวน้ำเงินมา เอาละ ได้เวลาสนุกแล้วสิ น่าจะต้องโดดหลบ แล้วก็เอาตัวแดงมาสับคันโยก โอเค จุก จุก อ่ะ แตก ทัน ไม่เท่าไหร่หรอกวะ แล้วก็ตัวแดงสลับเป็นตัวน้ำเงิน แล้วก็กดให้ช่วยยก เสร็จแล้วก็เอาตัวแดงขึ้นไปข้างบนนี้ แล้วก็เราก็มายืนตรงนี้ ปึ๊บ แล้วก็เด้งดึง เด้งดึง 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 เด้งดึงขึ้นมาข้างบน แล้วก็เปิดอันนี้ ปั๊บ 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 ก็เป็นตัวฟ้า ผลักมาสุดเลย แล้วก็โอเค ไป อ้อไอ้เวน เป็นตัวแดงต้องมาตรงนี้ แล้วก็ตัวน้ำเงินมา เสร็จแล้วก็กระโดดขึ้นไปข้างบน แล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวน้ำเงิน แล้วก็ตัวแดงขึ้นมาอย่างนี้ ปั๊บ แล้วก็โยนไป เอ่อ โอเค เราต้องเล่นตัวน้ำเงิน ผมต้อง เสร็จแล้วก็ตัวแดง ปึ๊บ โอเค สวย เป็นตัวน้ำเงิน แล้วก็ อ่า ไว้ตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็เป็นตัวแดงขึ้นมา โยนไปข้างบน แล้วก็ขยายร่าง
A few moments later.
อ๋อ โถ ผมก็โง่อยู่ตั้งนาน โอ้ มันทำแบบนี้ แล้วก็กระโดด โถเอ้ย ตอนแรกผมนึกว่าต้องเอาสองตัวขึ้นไปอยู่บนแท่นแล้วก็โยน ไม่ต้อง อ๋อ ไอ้เวน อ๋อ หัวร้อนแล้วนะ โอเค สวย โอ้ แม่ง โอเค เอาตัวฟ้ามา ไปเลยมึงอะ โอเค ไป ผ่าน ไป ไป เด้งดึง เด้งดึง ดึงอีก ดึงอีก พอแล้ว เปิด เปิด โอเค เสร็จแล้วก็โยนไป แล้วก็เปิด โดด โดด อันนี้ ตัวใหญ่ โอเค สวย ไม่เก็บโครงเก็บของอะไรทั้งนั้นนะเสียเวลา ปั๊บ เด้งดึง เด้งดึง ดึง ดึงไป ดึงอีก อีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่ง ยัง ยัง ยังไม่สุด ยังไม่สุด สุดแล้ว ได้แค่นี้ งั้นก็ขึ้นมาบนนี้ แล้วก็โดด ป๊าบ ลอยขึ้นมา โอเค ไป ไป โอเค ตรงเนี้ย ผมรู้แล้ว ผ่านไม่ยาก ก็แค่วิ่งมาตรงนี้แล้วก็กระโดดแล้วก็ปล่อย อ้าว กดผิด ส่วนตรงนี้เราต้องเป็นตัวสีฟ้าก่อน มาตรงนี้ แล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวแดง เสร็จแล้วก็ปล่อยไปตรงนู้น เสร็จแล้วก็ยอมตายเพื่อที่จะเปลี่ยนเป็นตัวนี้ แล้วก็นี้ อันนี้โดดมาทางนี้ เสร็จแล้วก็ตัวฟ้ามารอรับ ไม่ต้องก็ได้แค่ตายตรงนี้ อ้าว โอเค ประมาณนี้ เอ้า กดผิดอีก เวน ปึ๊บ จับ โอเค เสร็จแล้วก็ยิงไป ขึ้นมาข้างบน ปั๊บ ปั๊บ นี่มันต้องแบบนี้ เออ เสร็จแล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวแดงแล้วก็ กดสวิตช์เลย แสดงว่าเมื่อกี้ผม ผมคิดไม่ได้ ผมก็เลยต้องรีใหม่ ไม่ทันว่ะ
A few moments later.
สับ ปั๊บ ตัวน้ำเงินขึ้นมาปึ๊บ แล้วก็ปล่อย เปลี่ยนเป็นตัวน้ำเงิน แล้วก็ให้ตัวน้ำเงินยก แล้วก็ปล่อย แล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวแดง ตัวแดง แล้วสลับเป็นตัวน้ำเงิน ให้ตัวแดงยก ตัวแดงยก ปล่อย ปล่อย ตัวแดง อ๋อ ไม่ทัน กูต้องกลับมารับอีก สับ เสร็จปุ๊บ ขึ้นมาปั๊บ ยก ยก ตัวน้ำเงินปล่อย แล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวแดง ขึ้น แล้วก็ปล่อย แล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวแดง ขึ้น ปล่อย แล้วก็ไป โอ้โห กว่าจะผ่าน